านเลยครับคุณนะ กำลังพอดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตึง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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 15 เมษายน 2568 จ้า วันนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าหน่อยเนาะ
ครับผม เลาะป่าล่างซะก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าเมื่อวานเราก็ไปหาเห็ดบดเนาะ
จ้า
ดอกเพิ่นก็สิป้ายขาวหาหลังเขียวแล้วครับมื้อนี้คันออกเนาะ
จ้า แต่ว่ามื้อนี้สิมาเลาะเบิ่งป่าล่างก่อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
สิโชคสิหมานหยังแหน่กะไปลุ้นไปชมนำกันจ้าพี่น้องพิกัดที่มากะ
บ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับ
ไปจ้าดูน้ำสาวอยู่บ้านในวงใจพี่น้องมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า
ไปครับ อันดับแรกก็สิเบิ่งเห็ดเผิ้งแดงซี่ก่อนแล้วครับ
ว่าเป็นจังไดเนาะออกบ่
ครับผม เบิ่งเห็ดดินก่อนครับ ถ้าจังใดเดี๋ยวจังสิขึ้นเขาคือเก่าพุ่นละเนาะ
จ้า
เบิ่งก็บ่ยากดอกครับพี่น้องเพราะว่า มาหม่องเคยเก็บโลดเนาะ
จ้าเขาไม้เขาไม้เลย
คันออกก็สิเห็นแล้วครับ ดินก็ซุ่มดีอยู่เด้ครับ สภาพดินครับ คันออกก็สิเป็นเห็ดเผิ้งแดงซี่ละมั้งเนาะ
แม่นจ้ะอันออกก่อนเฮ็ดปลาลางนี่ล่ะเฮ็ดดินเนาะ
ครับผม สรุปว่าบ่มีเนาะแม่ป้ามิ
บ่มีจ้ะบ่ทันออก
ไปเบิ่งเห็ดกอครับบัด เลาะเบิ่งเห็ดกอครับ ที่ไหนเนาะผม สิเลาะเบิ่ง บ่กี่ห่มเนาะครับ คันบ่มีจังใดก็สิพาขึ้นเขาพุ่นล่ะครับ นำหาเบิ่งเห็ดขอน เพื่อได้เพื่อมานเพื่อเพิ่นแตกใหม่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งเห็ดขอนสีเฮาอยู่บ่แม่พ่อมิ
ไปมาถ้าออกคือหมู่เนาะ
ไปส่องเบิ่งเนาะ
จ้า อุ้ยออกอยู่ตัวล่ะ
ออกอยู่บ่แม่พ่อมิ
ออกออก อุ้ยออกบ่หลาย
โอ้ ออกบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นเห็ดใบขาวแล้วเนาะ
ครับผม เห็ดสุบแล้วครับ
อุ้ยบ่อาบ ห่วยอ้าย
โอ้มีตุ่มบ่
มีตุ่มเด้นี่
มีตุ่มหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับตุ่มน้อยๆเพิ่น
ขอนขาวจ้ะ
เป็นคอนบากเนาะ
จ้ะ
ปลาลางครับ มีอีกรุ่นหนึ่งครับพี่น้อง เอาขึ้นมาหอดเขาเลยครับ
เลาะขึ้นไปเบิ่งเนาะ
ครับผมเลาะขึ้นสูงไปเรื่อยๆครับ นี่บ่คือจังเป็นตุ่มอยู่ อ้าว หมานเลยครับคุณนะ กำลังพอดีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตึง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 
<laughs> โอ้บ่ทันพือแห้งเนาะ
แม่นจ้ะพอดีเลย
เอาเบิ่งก่อนครับ นี่อู้แตกไหมครับคุณนะ อู้คันมืออื่นงามเลยนี่
บ่ได้ถามมื้ออื่นแหละเห็นแล้วมื้อนี้
เนาะคุณนะ นี่ครับ อู้ไปเลยเลยครับนี่ อู้ดอกนาคางามเนาะ
จ้ะ
ถึงหมดละ
ถึงโอ้สิได้ย้อนได้นี่เนาะ
ย้อนเอาละ อู้มีสุดหลังครับอู้ว่าแต่สิได้เก็บเห็ดหลังเขียวเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่แม่นเด้อครับ
แสดงว่าตัวนี้ออกรอบรุ่นเฮาเก็บรอบนั้นเนาะ
แม่นครับ
แถวนี้ก่อนเนาะ คอนใดเพิ่นบ่ทันออกบ่จักอายเพิ่นออก
แม่นอยู่
คอนที่เฮาเก็บคักๆแล้วบ่ออก
มึงไงครับ ยังน้อยๆอยู่ครับออกคนละรุ่นก็เป็น ฝนแต่ละหม่องก็บ่ซ้ำกันเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ หมองเฮาไปเมื่อวานนี้บ่มีฝน
อีกค้อนหนึ่งครับเพิ่นสิอยู่คู่กันเนาะ
จ้ะ
ออกบ่ ออกบ่ออกเบิ่งอาการแม่ป้ามีก็ฮู้ดอกครับ
พี่อ้าย
<laughs> ออกอยู่บ่
ออกรอบก่อน
เป็นของรอบก่อนครับ
รอบเช้าเก็บมื้อนั้นเนาะ
เป็นค้อนเนาะ ค้อนใหญ่ครับ
เฮ็ดนี่ได้แก่ผู้ดูเด้อจ้ะพี่น้องบ้านนี่
มีแตกไหมเนาะ
จ้ะ ตัวนี้สิโดนซุป
บ่ทางไป
นี่
โอ้นี่ครับสองดอก นี่ครับพี่น้อง
งามตัวนี้เบิ่งแน่
มีสอนเนาะ
จ้ะ
ผิดหน่วยครูบ่
แต่ว่าเกิดจังไดเนาะ
ครับผม ค้อนนี้ก็บ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะโอ้นี่อ้ายดอกนึง
โอ้ย ค้อนมันใหญ่ครับ
ที่แรกคือจะคือเนาะ
แม่นครับ มีบ่ทางไป ทางปลายก็บ่มีเนาะ
แม่นจ้ะ มีดอกเดียว น้อย
นี่ <laughs> เก่าหรือใหม่
ๆ นางเขียว
กำผืด
โอ้ย แต่รอพ่อเก็บมือแหลกๆ คนตีเลย
เนี่ย
จักจังใดเนาะ ที่แรกคือจังตึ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 งใส่
มา สงสัยมาบ่ถึงหน่วยผู้ครับๆ
เอ้า เราไปเรื่อย
ขอนเพิ่นก็คักดีได้ครับ คันเพิ่นออกเนาะ
จ้ะ
เต้งกันนี่ก็แม่นอยู่ครับขอน บ่มีลายเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ บ่คือที่แรกเนาะ
แม่นครับ เฮามาหน่วยผู้นี่ขอนแห้งครับ นี่มีแต่ขอนเห็ดเด้ครับพี่น้อง
ได้เก็บห่างๆ เนาะ
แม่นครับ หลังจากนี้เฮาก็สิเปลี่ยนหน่วยผู้ครับ
ไปรออีกหน่วยผู้หนึ่ง บ่แม่นหน่วยที่สองก็ได้นี่
<laughs>
อีกหน่วยที่สามบาด
เอาน้ำสามขวดครับ ลองเบิ่ง
มื้อนี้พกน้ำจุกๆ จ้ะ แต่ว่าสิมีหม่องออกอยู่ดอกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ผู้ทางที่บ่ทันออกเนาะ
ครับผม
นี่ค่ะ เงาเพิ่น ไปเบิ่งทางปลายมีบ่
มีบ่
นี่ โอ้ย งามพร้อม โอ้ย
อุ้ย สวยอยู่ครับ
อุ้ย พุ่นอ้าย ทั้งพุ่นอีก พุ่น
พุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย นี่ก็แม่นครับ งามๆ ครับ ถึงๆ ทีอีกเด้อครับพี่น้อง
พี่งางๆ งๆ ก็ออกบานนี่ ว้าย มาสิมา
เอา เก็บไปแต่ทีละ เก็บไปแต่เงานี่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ขาอวยลงเนาะ
โอ้ย ดอกบางเนาะ บ่ทันฮอดหน่วยผู้ใหม่เด้อครับ
อวยลงมาเนาะ
ครับผม โอ้ เพิ่นออกหม่องซุ่มๆ เนาะ
จ้ะ
เป็นดงแน่ครับ หม่องหันแห้งครับ จ่ายนั่นเนาะ
จ้ะ งามอยู่เด้อล่ะนะ แต่ว่าออกปลายขาวเนาะทางนี้เนาะ
ครับผม
แต่ละมือคือเขาบ่ได้
เขาบ่ได้เลย เอาถึงดิ
ได้แล้ว
ได้เลย
ดอกนี้งามแฮง
ดอกนี้งาม
อุ้ย นางเอกของมื้อ
<laughs> จากป้ายขึ้นไปครับบาน
งามๆ เนาะ
ครับผม
เบิ่งมื้อนี้สิมีบินบ่ นี่ ทางปลายนี่สิแห้งไวกว่าเนาะ
ครับผม ความสูงมันสิน้อยกว่าไปจ้ะ
จ้ะ อมน้ำบ่ได้หลายเด้ งาน้อย แต่ว่าออกไวกว่าได้ เรื่องออก
แม่นครับ มันก็สิออกทางงาเนาะ
จ้ะ อ่ะ ไปซุปอยู่ดอก
เก็บเลย
พี่น้อง
อันนี้
พกกระสอบมาอยู่เด้
<laughs> สิได้ใส่บ่เนาะ
กระสอบกระพกถุงกระพก แม่ปลาเมถ้าซุปนี่ใส่ ปลาทูโลดจ้ะพี่น้องเหมือด ที่ขาดบ่ได้ก็คือ ในง่าจ้ะ
อย่าลงสุรสนี่ครับ
นี่
<laughs>
อึ๊บ เอา
คุณอีกคุณ
ใส่
งานในเนาะคุณ แม่นบ่
แม่นเอาพี่ก้อนเอาพี่ก้อนเอาพี่ก้อน
เงมาเห็นอีกครับ นี่
อุ้ยงาม
สำนีสวยเนาะ
สวย จักออกจังใดเนาะ
อ๋อฝนบ่ทั่วแห้งครับ
มองคอยมองแห้งจ้ะ
ยามฝนก็แนวนี้ล่ะแม่ป้าแม่
แต่ว่าบ่คันได้จับอึ่งคักๆอยู่
หนาวครับเพิ่นจังสิผุเต็มคอนเนาะ
จ้า ฝนก็มองได้ฝนแห้งก็ผุนะอ้ายเนาะ
ครับผม มีอีกบ่ มีบ่
มีอยู่2-3ดอก
ฮะเก็บเลย
เลยเนาะ
เลย อยู่ไสล่ะแม่ป้าหมีคือจังอยู่แถวนี้นะ
แล้วนี่ละ
นำหาคอนอยู่ครับพี่น้อง
โล่งๆนี่แหละ
มีแต่กกเพิ่นเลยครับนี่กกเป็นเพิ่นต่อหน้าแม่ป้าหมีครับ สภาพป่าครับ ที่มา อยู่พุ่นบ่ นำพอเลยครับคอนนี่มีบ่บาน
มาเบิ่งมาเบิ่งนำกัน เป็นหมู่หรือสิเป็นจ่า โอ้ อ้ายเอ้ย
เนี่ย
ออกแต่หลอกก่อนก่อนสิเบิ่งนี่
<laughs> นี่แหละครับคอนเพิ่นกำลังสิผุเนาะ
แม่นจ้ะ
ถึงได
เอาเบิ่งทางเราก่อน
คันมีก็เห็นตั้งขึ้นแล้วล่ะบ่ยากดอก
เดี๋ยว
<laughs> เอาเบิ่งทางปลายมัน คอนใหญ่คอนยาวเด้ครับพี่น้อง
ทางปลายสิได้ตำอยู่
<laughs> สิได้สัวอยู่บ่
เป็นตัวได้ตำอยู่
นี่ก่อน หนาวสิออกอะคอน บูมาหอดแล้วครับ โอ้ บ่งามปานใดครับ
เป็นเห็ด
ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
เห็ดรังเขียวจ้ะ
สิมีงามๆบ่เนาะ
จ้า
อันนี้แม่นบ่ล่ะ โอ้ หลังเขียวไปเลยเนาะ
จ้ะ
เอาตัวใส่ในง่าในหยังไป ใส่ปลาทูปลาคอไป
อันที่สำคัญ ชูรส
เอาพอแล้วครับอยู่แล้วครับ บ่งามก็ได้ จะได้ บ่นาเนาะ
บ่นะ
หอดภูหน่วยใหม่แล้วครับพี่น้อง เอ้ย แดดคักเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่มพลังค่ะ
<laughs> น้ำสามขวดอยู่ครับพี่น้อง กำลังหอดครับ ครับต้นเพิ่นครับ ที่ต้นยังยืนอยู่ครับพี่น้อง หากกเพิ่นล้มแล้วครับ ล้มจัก 3-4 ปีพุ่นนี้ครับ จังสิออกเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ก็สิย่างเรื่อยๆนำนี่แหละครับ นำจ่ายผักนี่แหล้วเนาะ จังค้อนล้มทางหน้า เปิดกล่องไปเลยครับ
โอ้ย
ค้อนใหม่แน่เนาะ ปลายยังบ่ทันผุแห้งครับ นี่บ่แม่ป้าหมี
โอ้ย ย่างจนว่าจ้ะพี่น้อง บ่ได้ออกทุกค้อนเนาะ
ครับผม ออกห่างๆจังซี่แหละครับ
เอาไปตื่มกัน ย่างจนว่า มาหน่วยภูที่สามเลยจ้ะ เอาเห็ดออกไปทางภูจองพุ่นละ <laughs> วันนี้บ่คือมื้อแรกเนาะ
ครับผม
นี่ถ้าได้ซ้ำนี่พอดีจ้ะ แต่ละหน่วยภูก็สิบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนเพิ่นก็คือกันหน่อยเนาะ
ครับผม
ย่างจนว่า
<laughs> น้ำคอนเพิ่นบ่ออกเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกก็บ่ดกดอกครับ อ๋อ เห็นแล้วครับ
มา มา โอ้ย ย่างเบิดหน่วยภูกำลังเห็น งามนี่ งามกว่าหมู่
งามเลยวะนี่
งามแล้วมื้อนี้ มาหน่วยภูที่สามนี่กำลังงาม งามเลยอ้ายงาม ไม่ว่างามนะ มื้อนี้
<laughs>
ดอก
แต่ละหน่วยภูก็สิได้รับความซุ่มบ่ซ้ำกันครับพี่น้อง
เก็บในเงาบ่ได้มาในปลายสีดอก <laughs> นั่นจ้ะ แดดๆ ครึ้มมาเลยอ้าย
แยกกันไปนะครับ แล้วก็มีอยู่อีกพักหนึ่งครับพี่น้อง นี่อีกครับ
ยังกินกับอันพอ
ตอนร้อนๆเนาะ
จ้ะ งามอยู่
สองดอกครับ ครับผมมาสรุปผลงานครับมื้อนี้
จ้ามื้อนี้ก็เฮาก็ไปสามหน่วยภูจ้ะพี่น้อง ไป
หม่องใดเคยได้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับ
เอาจ้าเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานเฮาก็สิเป็นดอกเก่าแน่ครับมีออกใหม่นำแน่เนาะ
จ้ะ
ละไปหลายโซนครับมื้อนี้ก็ได้หม่องละน้อยสองน้อยไปครับมีหม่องออกใหม่แน่อยู่เนาะ
จ้า
เป็นบางหม่องครับ
เป็นบางหม่องแต่ว่าก็บ่หนาเนาะ
ครับผม
พิกัดที่มามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าเฮาก็ลองมาตั้งแต่ป่าล่างพุ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ฮอดภูจ้ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้กับวันที่15เมษายน2568จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับมื้อนี้เฮามาบ่ถึกดงภูปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
เพื่อมื้อหน้าสิถึกดงภูเพิ่นออกครับพี่น้องพ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ